ถาม เอาอาหาร มาวางถวาย พระพุทธรูป หมายใจ จะถวายพระพุทธเจ้าในพระนิพพาน การทำแบบนี้ ได้บุญไหมคะอาจารย์ ตอบ บุญ หรือกรรม กรรมดี ตั้งต้น ที่เจตนา ตั้งต้นที่ใจตั้งต้นที่ความคิด ถ้าคิดอยากจะถวายพระพุทธเจ้า เป็นความคิดที่ดี เป็นบุญแน่นอน สังเกตเข้ามาที่ใจจะเห็นความสว่างในใจ กรรมนะครับตั้งต้นที่ความคิด นั้นได้บุญแน่นอน แต่ถ้าถามว่าการกระทำนี้ควร อย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้วหรือยัง ก็ต้องตอบว่าอาจจะยัง หืมทำไมอาจารย์พูดอย่างนั้น เพราะว่าองค์ประกอบของการทำทาน มันมีอยู่สามรูปแบบด้วยกัน หนึ่งเจตนาเราบริสุทธิ์ สองผู้รับบริสุทธิ์ก็จะได้บุญมาก นี่เจตนาเรามันดี ผ่านหนึ่งละ ผู้รับคือพระพุทธเจ้าที่เราคิดถึงว่าอยู่ในพระนิพพานก็บริสุทธิ์ดีก็เป็นตัวคุณที่มหาศาล แต่ข้อที่สามของที่ให้ บริสุทธิ์คือได้มาโดยชอบธรรม ของเราก็ซื้อมาโดยชอบธรรมอาจารย์ ถ้าเงินสุจริตซื้อมา แต่ มันจะมีว่าเหมาะสมหรือไม่ด้วยทีนี้ในของนั้น ถ้าพระพุทธเจ้าท่านเป็นคนตัวเป็นๆเหมือนเราเนี่ยองค์เป็นๆเหมือนเราเนี่ย เรา ให้อาหารใส่มือท่านท่านได้ฉันเป็นคุณประโยชน์ ประโยชน์สำเร็จอย่างเหมาะสม แต่ทีนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านอยู่ในพระนิพพานก็คือพระพุทธเจ้าที่ท่าน ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วนะครับจะองค์ไหนก็ตามที่ผ่านมา ของของเรามันเป็นรูปวัตถุ ทีนี้มันเหมาะสมไหม เข้าใจหรือยัง กุศลนั้นมันเกิดที่ใจ แต่ประโยชน์โดยสมบูรณ์ที่สุดสูงสุด ถึงหรือยัง อาจจะบอกว่าเราได้ปฏิบัติบูชาได้ทำได้ทำเป็นสัญลักษณ์ให้ลูกให้หลานได้ดูนะครับ เหมือนเราวางดอกไม้บูชาพระ ดอกไม้บูชาพระทำความสะอาดหิ้งพระต่างๆเนี่ย มันก็ต้องบอกว่าได้กุศลแน่นอนถ้าใจเรามันเป็นสุขฮะตอนนั้นนะ แต่ประโยชน์สมบูรณ์เกิดขึ้นหรือยัง ก็ต้องตอบว่ายังไม่ เพราะว่าของที่ให้ไม่เหมาะสมกับผู้รับ นี่อะไรดีที่สุดในแท็กอย่างนี้ การปฏิบัติบูชาดีกว่าครับ ต้องบอกว่าการปฏิบัติบูชา ได้ ประโยชน์อันสมบูรณ์ครบถ้วนมากกว่า เช่น ของที่คุณให้นั้นนะคุณเอาไปถวายพระที่วัดที่เป็นพระที่เป็นองค์เป็นเป็นเป็นมนุษย์เนี่ย และจิตคุณน้อมให้ทั้งพระน้อมให้ทั้งพระพุทธเจ้าเป็นประธานรับ คุณจะได้ประโยชน์อันสำเร็จผลด้วย เป็นการกระทำที่ ครบองค์และตอบว่าควรไม่ควรได้ คือมันของคนเป็นให้คนเป็นนะครับ ได้ประโยชน์สำเร็จผล และได้กุศล พอเข้าใจสิ่งนี้ได้ไหม ไม่มีหลักการตอบใดที่ เป็นเหตุเดียวผลเดียวนะ เพราะการตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยมัน มันเป็นการตั้งคำถามที่ สามารถจำเป็นต้องจำแนกแจกแบ่งให้ให้ละเอียด จึงตอบได้ในสองอย่าง คือกรรมเกิดขึ้นที่ความคิดก้อนหนึ่งว่าเป็นกรรมดีที่เราตั้งใจดี แต่ประโยชน์โดยสมบูรณ์ที่สุดนั้นยังไม่สมบูรณ์ เพราะของไม่ควรแก่ผู้รับ เพราะผู้รับอยู่ในพระนิพพาน ดันไปให้อาหารแล้วไปวางหน้าพระพุทธรูป แต่ต้องถ้าอาหารนั้นถวายพระอาหารนั้นถวายให้คนได้กินสำเร็จผล ความดีนั้น เป็นการปฏิบัติบูชาอุทิศถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย อันนี้ ต้องตอบว่าได้มากกว่าวิธีแรก ที่แค่ว่าวางอาหารไว้แล้วหมายใจว่าจะได้บุญแล้วปล่อยให้มดกิน มดเจาะ จนเน่าจนเสียไปเฉยๆ ดังนั้น จึงมีอยู่สามก้อนของคำตอบคือหนึ่งกุศลที่จิต สอง ความเหมาะควร และสามความสำฤทธิ์ผลครบวงจรโดยรวมประโยชน์โดยรวม นะครับ อยากให้พวกเราเข้าใจในตรงนี้ ผม ไม่อยากจะตอบแบบคำตอบเดียว เอาง่ายก็ว่าเรียบง่ายมันได้ แต่มันจะไม่ครบถ้วน เข้าใจให้ได้นะ กับนั่นนี่คือคำตอบจากผม ขอให้ทุกท่านเป็นสุขครับ